ที่นี่หาดไคร้หมู่บ้านเล็กๆแสนสงบ ในบรรยากาศเวียงเก่า ที่มากด้วยเรื่องเล่าที่กล่อมเกลาให้หมู่บ้านใจกลางเมืองเชียงของแห่งนี้ ยังคงชื่นฉ่ำทุกฤดูกาลคอยต้อนรับทุกคนเข้ามาสัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีแห่งสายน้ำวิถีแห่งคนริมโขง
สวัสดีเจ้าพี่กา
เจ้าแม่หลวง
เจ้า อันนี้เก็บผักกูดไปส่งตังใดเนาะ
เนี่ย เอาไปส่งในกาดชุมชนเฮาเนี่ยเจ้ากาดลุ่มฮะนะ
ปลูกผักหลายอย่างนี่เนี่ยเฮา
เจ้าเป็น10 อย่างนะอันนั้นน้อยอันนี้น้อยเนาะ
เจ้า
พอได้กินในครัวเรือนนี่นะเหลือก็ขาย
แล้วของเฮานี่
หมอก ซื้อพริกซื้อเกลือ
แล้วใส่ปุ๋ยก็มีปุ๋ยมียาฆ่าแมลงมีอย่างก็เฮา
ปุ๋ยนี่ก็มีอยู่เนาะถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่งามแต่ยาฆ่าแมลงนี่บ่มี
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ100%
100% อันก็คนในชุมชนก็กินผักที่ปลอดสารพิษสุดยอดเจ้าพี่แอดไปไหนพองเจ้าต้องปุ้น
แม่น <laughs>
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
คุณครูต้นไม้นี่นะมันมีเรื่องเล่า
อ๋อ
ตุ๊ดเห็นตั้งแต่ตุ๊ดเป็นสมัยละอ่อนแล้วเจ้าแล้วก็พอดีก็ถามเอ๊ะต้นไม้นี่เจ๊ใดนี่พอดีป้าเฒ่าก็เล่าให้ฟังว่า
นี่เหรอ อืม
ต้นไม้นี่เปิ่นเอาไว้ส่องเวลาหาปลาปลาบึก
อ๋อ
เจ้าจะมีคนส่องปลาอยู่บนต้นไม้หนึ่งคนแล้วก็
อืม
ส่วนคนไหลมองก็จะอยู่ปุ้นคอยฟังสัญญาณว่าตอนเนี้ยลักษณะของแม่น้ำเป็นจะได้ปลาขึ้นมาตรงไหนมุมไหนจุดไหนสามารถเห็นได้หมดเพราะเป็นมุมกว้างเอีย
อ๋อเพราะมันสูงใช่ไหม
เจ้าต้นมันสูงเจ้าค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
สวยเพราะต้นคือทัศนวิสัยในการมองเห็นอ่ะมันจะเห็นชัดกว่าคนที่อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นการบอกต้นนี้ขึ้นมามุมนี้เนอซ้ายเนอขวาเนออ่ะคือเป็นการบอก
อืม อ๋อนี่คือประโยชน์หนึ่งของต้นไม้สูง
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวคุณเน้นจะพาไปพบปะชาวบ้านนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องปลาบึกค่ะ เอาคุณลุงช่วยเล่าเรื่องตำนานปลาบึกให้ในเกี่ยวกับชุมชนของเราให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ปลาบึกกับชุมชนบ้านหาดไคร้นี่เพิ่นก็จับกันมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วเนาะ มันก็เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือจับมันก็พัฒนาไปตามยุคตามสมัย
ค่ะ
ทีนี้ที่มันผูกพันกับชุมชนนักนี่ก็คือว่าการจับ เพราะบ้านเฮานี่เคยจับเป็น ตั้งแต่ปู่ย่าตายายตั้งปู่ทวดมาละ
อ๋อ
สืบทอดกันมาเป็น รุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นถึงสุดท้ายมาก็ถึงปี49ถึงเลิกจับกันครับ ปลาบึกนี่มันบ่ใช่เป็นปลาถิ่นเนาะบ่ได้อยู่ที่นี่มันเป็นปลานอกปลา
ค่ะ อ
พัดถิ่นปลาจีนแล้วก็เดินถึงฤดูกาลมันก็จะเดินทางขึ้นไป
ื ม
วางไข่ครับ
อ๋อ
ตามที่เพิ่นเล่าขานมากับพุ่นน่ะประเทศจีนพุ่นละครับไปวางไข่แต่เขาก็บ่ฮู้ละเนาะ
ตั้งไกลเนาะ
ครับไกลอยู่ครับอันนี้ก็ พอถึงฤดูกาลมันก็จะเดินทางมาทุกปีมันจะมาถึงที่นี่ประมาณปลายเดือนเมษาทุกปีครับทางชาวบ้านก็เริ่มจับกันขึ้นมาตอนหลัง บ้านเมืองเจริญขึ้นมามันก็มีการซื้อขายขึ้นมาชุมชนก็คนรุ่นใหม่มันก็อยากได้ปลาได้ปลาก็ได้สตังค์
อ๋อ
ประมาณนั้นครับเอามาขายกันแต่แล้วหลังประมงเพิ่นฮู้เพิ่นก็กลัวว่าเขาจะจับเกินขนาดไปกลัวมันจะสูญไป
ค่ะ
สูญพันธุ์ไปก็ลองหยุดพอขอหยุดก่อนก็หยุดจับกันตั้งแต่หันมาจนปัจจุบันนี้แหละครับ
หาดไคร้มีชื่อเสียงจากการเป็นชุมชนพรานปลาแห่งลานนาตะวันออก จนมีคำกล่าวว่า เพียงเห็นฝูงนกนางนวลบินอพยพ ดอกหางนกยูงเบ่งบานสะพรั่ง หมู่แมกไม้เริ่มผลิใบ สีน้ำที่ขุ่นข้น พร้อมกับกลิ่นอาย ดินที่ถูกแผดเผายามฤดูแล้ง ไหลล่องลอยมาตามลม คนริมโขงก็จะรู้ดีถึงปลาบึกที่กำลังมาเยือนบริเวณดอนแวง หน้าวัดหาดไคร้
คุณครูนี่เดี๋ยวตุ๊จะปาครูมาดูจุดที่เมื่อก่อนที่เปิ้นเคยหาปลาบึกล่าปลาบึกนะเจ้าคือโซนตรงนี้แม่นหมดเลยนะเจ้า
เจ้า อ๋อตรงนี้
เจ้าตรงนี้
อืม
ประมงทุกคนต้องมาเข้าคิวที่นี่เปิ้นมีการแบ่งคิวกันออกหาปลานะเจ้าแบ่งคิวกันื
อ ม
ลำหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ4คน 4คนในการที่เรือแต่ละลำที่จะหาปลาแล้วเจ้า เรือก็จะเลี้ยงอยู่เนี้ย
อ
ได้ปลามาปุ๊บืเปิ้นจะมามัดตรงนี้
ม
เพราะว่าถึงช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลที่คนจะฮู้ละปลาบึกจะขึ้นมาช่วงเมษาเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็จะมานักเขาก็จะมาดูอยากเห็นปลาบึกตัวจริงๆมันใหญ่มากคือไข่เจ้าไข่สัมผัสเพราะฉะนั้นมาสัมผัสที่นี่ได้เลยเจ้ามาสัมผัสได้เลยเจ้ามาสัมผัสได้เลยเจ้า
อ๋อ เป็นที่สัมผัสได้ แล้วแหล่งตีจกไกแล้วเจ้าตั้งได้ตรงนี้เหมือนกันก้าหรือว่าตรงจุดไหน
อ๋อตีเจ้าไก่ลงได้หลายตีเจ้า ลงได้หลายตีตั้งเหนือก็ได้นี่ก็ได้ใต้เพิ่นก็ได้
อ๋อ ก็แสดงว่ามีหลายจุด
มีหลายจุดเจ้าตรงไหนที่มีก้อนหินนั่นคือไก่มีแน่นอนเพราะว่า
อ๋อ อืม อ๋อ
ไก่เนี่ยจะชอบน้ำใสและไก่นี่คือมันจะเป็นน้ำผ่านเพราะฉะนั้นไก่ของเขาจะสะอาดนะจ๊ะ การจะเกิดไก่ก็คือมันมีทั้งองค์ประกอบในส่วนของแสงเจ้าแล้วก็น้ำนี่ต้องใส คือแดดส่องถึงหินมันถึงจะมีไก่แต่ถ้าเมื่อใดนี่น้ำขึ้นปุ๊บน้ำขุ่นไก่บ่ออกแน่นอนจะบ่มีไก่
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องจกเฉพาะช่วงฤดูกาล
ฤดูกาลเจ้าก็คือประมาณช่วงพฤศจิกา
อ๋อ
ธันวามกรามันจะเป็นช่วงฤดูหนาวพอดี
เจ้า เจ้า
อากาศอย่างคือมันได้แสงทุกอย่างมันได้และน้ำมันจะใสเจ้าถ้าน้ำใสนี่ไก่มีแน่นอนเจ้า
อ๋อ เจ้า ยายวันนี้อยากจะมาได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องไก่เจ้า
เจ้า อ๋อไก่แหละตอนนี้ยายกำลังจะย่าไก่ยี้นะเจ้า
อ๋อ
ไก่ยี้นี่คือไก่ตากแห้ง
เจ้า
ไก่อันนี้ตอนมันเป็นไก่ดิบนะเจ้าอันนี้นี่คือว่าตอนมันดิบๆมันจะเขียวๆมันจะอี้นะเจ้าแล้วเอามาตากมันแห้งแห้งแล้วก็เอามา
คือเก็บมาใหม่ๆแหละอ๋อ เจ้า
ยี้ยี้แล้วก็เวลาจะใจมาก็ตักเอมาพัดใส่
อืม
มันจะหอมนะเจ้า
หอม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 กระเทียม
เริ่มหอมละเริ่มหอมละ
หอมกลิ่นไก่ หอมหอมเขียวๆอ่ะมันจะหอมขึ้น
อันนี้ หอมแล้วกะ
หอมแล้วหอมแล้ว
ถ้ามันหอมแล้วก็ได้แล้วนะเจ้า
ได้ที่แล้วเนาะ
เจ้า
ไม่ดูละ
อ้าว
ก็กินแบบอุ่นๆร้อนๆมันก่อน
กินอุ่นๆร้อนๆเจ้าสาลายนี่คุณสามารถที่จะพัดเส้นแล้วใส่กระปุกไว้ เวลาว่าจะหุงข้าวทอดไข่เจียวเอาสาหร่ายเนี่ยมาโรยโรยกินกับไข่เจียว
อืม
กินอร่อยมากๆ
มีวิธีการกินที่หลาก
เจ้า
เออมีหลากหลาย
หลายเนาะ
เจ้า
ได้กินหลากหลาย
อืม
หรือว่าคุณจะเอาไป คลุกเป็นบ้านเป็นห้องในภาษาพื้นบ้านว่าข้าวบ่ายนะเจ้า
บ่ายไก่
เจ้า
บ่ายไก่
อ่า
เพราะว่า บ่ายไก่นี่คือทำข้าวเหนียวแบนๆนี่นะเจ้า
เจ้า
จะเอาน้ำพริกตาแดงเขาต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 าแล้วก็เอาสลายโรยแล้วก็ปั้น
อ๋อ
ลูก 4-5 คนสมัยแต่ก่อนลูกนักเนาะ ก็จะแบ่งอ่ะอันนี้คนนี้ปั้นคนนี้ปั้นคนนี้ปั้นเนี่ยนะเจ้าเฮาชีวิตของชุมชนเฮาจะมีความสุขมากๆเฮาจะมีความอบอุ่นเจ้าพื้นฐานของครอบครัวเฮาชาวบ้านของในชุมชนของเฮาจะบ่มีความผิดข้องหมองใจกันเพราะเฮาจะ
อืม
มีวัฒนธรรมและมีการกินการอยู่ที่กระชับคือ ทุกคนในครอบครัวมีส่วนร่วมด้วยกันนี่นะเจ้า
เจ้า
อย่างว่าจะแกงไก่นี่ น้องไปเอาผักจะนางมาปีปอกหอมไม่ท่าไอ้นะเจ้าคนนี้ลาบไก่น่ะเฮาจะช่วยกัน
อันนี้เป็นชีวิตประจำวันเนาะ
มันอย่าทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมจะมีชีวิตประจำวันในนาไก่นี่จะมีความสุขที่สุดนะเจ้า
เจ้า
เที่ยวเชียงของเยือนหาดไคร้นอกจากสบายตาด้วยทิวทัศน์ซึมซับบรรยากาศแห่งสายน้ำใหญ่พร้อมละไมด้วยมิตรไมตรีชุมชนแห่งนี้ยังมีมากกว่า10ของดีรอให้ผู้มาเยือนได้อิ่มใจอิ่มตาอิ่มท้องในทุกเส้นทาง นมัสการหลวงพ่อสมหวังเข้าวัดตัดตุงชัยณวัดหาดไคร้ศรีบุญยืน ล่องเรือฟังตำนานพรานป่าชมไหลมองเลียบสองฝั่งโขง มุดน้ำโขงลงเก็บไก่แล้วไปรังสรรค์เมนูทั้งเจียวไก่ไก่ยีไก่ทรงเครื่องของดีทรงคุณค่าที่มีมากกว่าความอร่อย ลิ้มลาบปลามื้อโอชาแห่งลำน้ำของที่ชาวหาดไคร้การันตีว่าใครได้ลองต่างต้องยกนิ้ว ชวนกันปั้นแล้วเราปันกันกินขนมไข่นกกระทาต้องมากาดกองเก่า สนุกสนานกับงานฝีมือ คิดถึงตำนานปลาบึก คิดถึงหาดไคร้ เติมแต่งจินตนาการในงานแฮนด์เมดชิ้นเดียวในโลก ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ กระเป๋าทำมือ และผืนผ้าปัก แล้วคุณจะรักหาดไคร้
เอ้า คุณครู เดี๋ยวตุ๊จะปามาดูเฮือนสภาแม่ญิงนะเจ้า
เจ้า สภาเฮือนแม่ญิงหมายถึงจะใด
นี่ ค่ะ เมื่อกี้ปาคุณครูไปชมบรรยากาศ แล้วก็ไปชิมอาหารของพื้นถิ่นแล้วนะจ๊ะ
เจ้า
อิ่มต๋า อิ่มใจ๋ อิ่มต๊องตวย เพราะฉะนั้นตอนนี้จะปามาดูผลิตภัณฑ์นะเจ้า ของเฮาในชุมชนนะเจ้า
เจ้า
เนี่ย ของเฮาจะมีในส่วนของ หนึ่ง กระเป๋า
อ๋อ กระเป๋า
ปักมือ แล้วก็จะมีในส่วนของ ดูพวงกุญแจก่อนบ่เจ้า พวงกุญแจของเฮาเป็นรูปปลาบึก
ปลาบึก
เจ้า แม่น
สัญลักษณ์ของบ้านหาดไคร้เนาะ
ใช่แล้วเจ้า
ไหนลองดูกระเป๋า
เอาในกระเป๋า กระเป๋าอยู่นี่นะคะ อ้าว นี่กระเป๋าเป็นงานปัก
เนี่ย นี่งานปัก
สร้างสรรค์ฝีมือ เจ้า เป็นฝีมือของคนในชุมชนนะเจ้า
คนในชุมชนบ้านหาดไคร้ของเฮาเนาะ
เจ้า สวยงามค่ะ
เจ้า สวย
สามารถสร้างสรรค์ฝีมือของตัวเองเข้าไปได้เจ้า
เจ้า แล้วก็ผ้านี่เหรอเจ้า นี่ผ้า
อันนี้จะเป็นผ้าเมืองเนาะ
ผ้าเมือง
เจ้า ผ้าเมืองของเฮานะเจ้า
อันนี้ก็เป็นฝีมือ
เจ้า ฝีมือของคนในชุมชนนะเจ้า
อันนี้ทำจำหน่ายเนาะ
เจ้า
เยือนเชียงของ เที่ยวหาดไคร้ วิถีชุมชนสุขใจ ไปแล้วจะรู้ อยู่แล้วคุณจะรัก
หากตั๋วเปิงใจ๋ อันเฮามาเป๋นแฟนกั๋น โอ้แม่แจ่มจันทร์ละจับมือฉันจะพา